โอเคนะ สีนะเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวา stop อันนี้เหมือนกันนะ สีอื่นนะผมขี้เกียจทำนะผม copy เลยนะครับ ผมเพสตรงนี้เลย ใช่เนี่ยครับมันยากเลยนะไม่ใช่ว่าทำกันง่ายๆนะครับเนี่ย ปวดหัวเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ได้สักทีนะ อ่า ต้องการจะอยู่เบอร์เก้านะเอ่ออีก อ่ะสิบ เอางี้ดีครับ ฮะคุณก็ไล่ทำไปนะนี่ ใส่ไปทีละอันนะหาทีละตัวนะ มีอะไรบ้างเนี่ยใส่ไปครับ โอเคนะครับก็ ผมทำให้ดูแค่ช่องสิบนะครับก็ คุณก็ไล่ไปนะครับมันมีทั้งหมดอยู่สิบเก้าช่องนะ ก็ช่องสิบเอ็ดก็เนี่ยครับ เซตค่านะครับ ศูนย์ถึงสี่อันนี้ให้ตามเขานะ Rotating Go อันนี้ก็พยายามเอาให้มันเป็นฟังก์ชันตรงนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าสองอันนี้มันต่างกันยังไงนะครับ แต่ดูจากรูปแล้วเนี่ย มัน ตัวนี้ทิศทางเลยครับ การหมุนเลย ตัวนี้มันเหมือนกับ เปลี่ยนเปลี่ยนตัว global global page นะครับ อันนี้ prism ก็ไม่น่ามีอะไรนะ prism สำหรับการหมุน prism นะครับ ก็ไล่ไปครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พยายามดูฟังก์ชันตรงนี้ให้ตรงนะเนี่ย เนี่ยโฟกัส ดูนะครับว่าเอาให้ชื่อให้ตรงนะครับ เนี่ย prism rotation prism เอาตรงนี้ให้ตรงก่อนนะครับ แล้วก็เลือกมาให้ตรง channel ทำไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะครบนะครับ เนี่ย อ่าอันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะ ว่ามันเป็นไรแต่ว่าชื่อมันจริงๆเป็นตัวควบคุมนะ control อ่าจะให้รู้ คุณต้องเอาตัว moving head คุณนะครับ มาต่อนะครับ ต่อเสร็จ ต่อเสร็จนะครับ ใช้โปรแกรม โปรแกรมธรรมดานี่แหละ แล้วแล้วยิงเป็น dimmer นะครับ ยกตัวอย่างนะ เนี่ย ยิงเป็น dimmer ไปก่อนนะ อันนี้มีสิบเก้า channel เนาะ เนี่ยเสร็จปุ๊บ เนี่ยครับ ค่อยๆไล่นะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ ทีละตัวนะ ว่ามันได้อะไรเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาดูกับคู่มือนะครับ เทียบกับคู่มือ คู่มือตัวเนี้ย คู่มือที่ที่คุณให้ผมมาเนี่ย เนี่ย คุณก็จะรู้ว่ามันแต่ละตัวเนี่ย เปิด เปิด เปิดช่องนี้แล้วมันคืออะไร มันมีผลกับอุปกรณ์ยังไงนะครับ ก็ไล่ไปนะทำความเข้าใจก่อนนะ ก่อน แล้วก็ทำ ทำคู่มือนะครับ พอได้คู่มือเสร็จก็ เนี่ยครับ เอาคู่มือมันหยิบมาวาง มันก็จะปึ๊บเนี่ย เวลาเราสั่งนะครับ พอเรา edit เนี่ย แล้วเราคลิกไปเนี่ย ตัวฟังก์ชันที่เราเขียนใน library นะ มันจะมาขึ้นใน ใน tool นะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ ถ้าเราไม่ทำ library ให้ตรงนะครับ มันก็จะ เป็น tool อะไรก็ไม่รู้นะครับ เราควบคุมไม่ตรงกับ ตัวอุปกรณ์ที่เราเอามาต่อนะครับ มันก็จะไม่ได้ นั้นเรา พื้นฐานนะครับ พื้นฐาน พื้นฐาน library จำเป็นที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องรู้จักอุปกรณ์ของตัวเองนะครับ ที่จะเอามาต่อนะครับ ให้ดีนะครับ นะครับเนี่ยครับมี stroke นะ frame per sec head move องศามีบอกหมดนะครับ linear adjust นะ ต้องอ่านคู่มือแล้วก็ ทำความเข้าใจ library นะครับ เพราะบางคนเนี่ยหยิบมาใช้อย่างเดียวนะไม่รู้ว่าที่มาของ library คืออะไร อ่าเนี่ย ก็ไล่ไปครับทำเสร็จแล้วก็กด save จะ save ได้ตรงนี้ต้องข้อมูลต้องครบนะครับ จะสังเกตมันไม่มีเครื่องหมายตกใจละ แล้วก็กดไฟล์ save คุณก็ใส่ไปนะครับ ติก ติกคิ้วนะ ขั้นแรกสร้าง new folder ขึ้นมาก่อน ติก คิวไลท์ ก็คือ บริษัทหรือแบรนด์ที่คุณ ใส่เข้ามาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโมเดล โมเดลนี้ ผมใส่ตรงนี้เข้ามาลองแล้ว นะครับ เอาไปไว้ใน Arctic Light เนี่ย ปึ๊บนะครับ ก็ปิดไปนะครับ เสร็จ เราก็มา setup นะครับปิดแล้วเปิดใหม่ครับ ปิด เปิดใหม่ หาครับ เราเขียนไปแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาละ อ่ะนี่ครับไม่มีแล้วเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บเนี่ยเมื่อกี้ผมทำไปสิบช่องมันก็จะมีสิบช่องเลยนะครับ เนี่ย คุณเขียนอะไรไปมันจะมาโผล่ในเมนูเห็นไหมครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยในเมนูที่ที่มาของตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้เนี่ยคืออะไรนะ มันก็คือ library ที่คุณเขียนนั่นแหละ มี สิบเก้า ช่องก็ต้องเขียนให้ถึงให้ครบนะนี่ผมยังไม่ครบนะครับ คุณสามารถเข้าไปแก้และเซฟทับได้นะครับ ก็เนี่ยไฟล์ Open นะครับ เข้าไปแก้ในนี้ เปิดขึ้นมา ติดคิ้ว เนี่ย เปิดมันขึ้นมาแล้วก็ทำต่อแล้วก็เซฟใหม่นะครับ ทำแบบนี้ครับ มันก็จะได้ library ที่ตรงกับวัสดุอุปกรณ์เอ้ยกับ กับ fixture นะครับ ของไฟของ movinghead หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะมาคุมนะครับ เอามาใช้ในระบบ dmx เนี่ย จะตรงกันนะ นะครับ เพราะว่าระดับสัญญาณนะครับ ที่เขาให้มาเนี่ย มันมีความหมายนะครับว่าคืออะไรนะครับ ไม่งั้นเขาจะให้มาทำไมเนาะ โอเค ตรงนี้นะครับ center คือศูนย์ ตรงนี้ center คือหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ อ่า ยี่สิบเจ็ดคือระหว่างศูนย์ถึง สองร้อยห้าสิบห้านะครับ ค่ากลางครับ เนี่ยมันให้มาหมดละก็ไปไล่เขียนดูนะครับ ทุกอย่างมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ เวลาเราสไลด์ มันก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการจะสไลด์ ค่ามันก็จะมาโผล่ในนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ อันนี้ ครับ อ่าเนี่ยครับดูเปอร์เซ็นต์นะ ว่ามันตรงกับ library ป่ะนะครับ pan เอา pan ก่อนเลยนะ ดู pan นะครับ pan ศูนย์เนี่ยอยู่ตรงกลางไหม มันต้องเป็น pan ศูนย์กับ ทิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดนะ pan ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดนะ pan ศูนย์ หาศูนย์กันนะ pan ศูนย์ทิวหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ดคือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ งงนะครับ ปึ๊บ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 อ่านี่ตรงกลาง อ่ะเนี่ยแสดงว่าเราทำถูกครับ เนี่ยนะครับศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเห็นไหมฮะ เห็นไหมตรงนะ มันจะได้ center พอดีนะครับ อย่างนี้แสดงว่าเราเซตค่าตรงแล้วครับ แอนิเมชัน กับกับไอตัว moving head จริง